สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่าสำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะพี่น้องมื้อนี้บาวาที่พา เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮามาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาอยู่ที่คุณต้าฟาร์มนะครับมื้อนี้มีแม่ทองหัวโล้นสวยๆเลยครับพี่น้องสองตัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาเดี๋ยวมื้อนี้พูดจาพูดคุยทักทายกับคุณตาปัจจุบันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เอามื้อนี้ก็มีที่เด็ดคือเก่าเนาะ อีพีนี้
มีที่เด็ดงานครับ
แม่ทองใส่ใหญ่เลยพี่น้องนะครับ
มีทองใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบห้าสามกับร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบสามกับร้อยห้าสิบห้าเนาะ
กับแม่ลูกกับแม่เอฟทองเอฟสองอยู่สวนครับ
เอานะครับผมมื้อนี้มี
อ่า
ให้เลือกหลากหลายเลยครับพี่น้อง
หลากหลาย
นะครับสำหรับคุณตาฟาร์มก็อยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
งาน
นะครับผมก็อยู่เส้นมหาสารคามจะไปร้อยเอ็ดนะครับผมอยู่ไกลๆวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีครับพี่น้องคุณตาฟาร์มนะครับผมเอามาเบิ่งแม่แรกก่อนนะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมคืนให้ด้วยครับพี่น้องรายละเอียดแม่นี่ท้องจะเดือนแล้วครับผม
ตัวนี้ท้องสี่เขาหกเดือนครับ
อาจจะเข้าหกเดือนนะครับเดี๋ยวเอาใบมาให้เบิ่งครับพี่น้อง
ห้าเดือนกว่า
ท้องกับเจ้าทองแดงนะครับผมเจ้าทองแดง
แม่นครับ
นี่ครับพอพันธุ์จากมั่งมีฟาร์มครับพี่น้องเจ้าทองแดงอุ้ยพี่น้องแดงไงโครงสร้างดี นะครับผมเจ้าทองแดง นี่นะครับเป็นสายพาสปอร์ตครับพี่น้องสาย ซี วาย พาสปอร์ตไรเดอร์ครับพี่น้อง ซี วาย พาสปอร์ตไรเดอร์ เอานะครับผม เอาเอกสารการผสมทุกอย่างครบด้วยครับพี่น้องประกันท้องให้กี่เดือนครับ
ประกันท้องให้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนท้องแรกเนาะ
ครับท้องแรกครับ
อ้าวท้องแรกครับพี่น้องอ่าประกันท้องให้ อ่าตำหนิมีหม่องใดบ่ครับแม่นี่
บ่มีครับบ่มีกินยากินยังดี
เอาไม่มีตำหนินะครับกินยาดีครับพี่น้องเบิ้ง
ถ่ายใหญ่
เอาเบิ้งไทยใหญ่ครับเลี่ยมโตดี
หางลาม
นี่ครับตรวจเศร้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องตัวนี้อ่าหัวโล้นยังไม่ได้จดเอฟนะครับผมเอาใครสนใจ
ครับ
อ่าเบิ้งครับพี่น้อง ปล่อยกินยานี่กินยาดีนะครับผมอ่าใครมีพื้นที่นะครับหรือว่าอ่าเกี่ยวเขาออกแล้วครับพี่น้องอยากจะได้งัวไปเลี้ยงไปปล่อยอ่าน้ำไผ่น้ำสวนก็ได้ครับพี่น้องนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวแซ่ดึงไม่จะเบิ้งนะครับผม
มายก
เอาเลี่ยมดีเบิ้งบาดยางจังหน่อย
ยก ยกให้เพิ่นเบิ่งนะ ยกให้เพิ่นเบิ่งก็ดูลูก
นะครับ นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวข้าจะกินหลายโถเว้ย
โอ้ว่าจะออกมากินยาดีนะครับพี่น้องเบิ้ง
เออ เอา
เอามาเอาไปเลี้ยงด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวฟังราคาจังหน่อยเปิดไว้หลายไปนะครับผมมองเปิด
ห้าหมื่นเจ็ดครับผม
ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้องกับสาวทองแรก
ครับ
อ่าท้องกับเจ้าทองแดงนะครับผมเอานี่ครับ
ครับ
สวยๆเลยพี่น้อง
สูงร้อยห้าสิบสาม
ผสมเดือนกรกฎา ประกันส่วนสูงร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบสามเนาะ
ใน แม่นครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง
หูครับเชื่องว่าตัวนี้
เอาห้าหมื่นกับอีก
เจ็ดพัน เก้าพันบาท
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
แมนห้าห้าหมื่นเก้าครับ
เอานะครับโทรหาคุณตาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดห้าหกหกอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดศูนย์ เก้าห้าหกศูนย์ครับคุณต้าฟาร์มอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
ครับผม add ไลน์ให้ได้พร้อมนะครับพี่น้อง Facebook กับอ่านะครับแก้มใสโฟโต้ดิจิตอลเนาะ
แมนครับ
เอานะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องอ่าโทรมาพูดคุยต่อรองกันได้อีกหลายรถส่งมีบริการส่งถึงทีครับพี่น้อง อ่าดูตัวที่สองกันนะครับผมชอบตัวไหนนะครับอยากได้ตัวไหนหรือจะยกคู่ไปเลยราคาพิเศษแน่นอนเอาตัวที่สองมาให้ดูครับผม ไซส์ใหญ่นะครับผมตัวนี้ สาวท้องแรกหรือท้องสองครับ
ท้องสองครับ
เอาตัวนี้ท้องที่สอง เอาวัดส่วนสูงมาได้ร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยห้าสิบห้าครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้นะครับผมร้อยห้าสิบห้าได้อยู่
ยอดยอด
นะครับเบิ้งเทียบกับคนจูงเพื่อนพี่น้อง นี่ครับสูงร้อยห้าสิบห้า
ยอดยอด
ท้องที่สองนะครับตอนนี้กี่เดือนนะครับในท้อง
ตัวนี้หกเดือนครับ
หกเดือนครับพี่น้อง
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
อ่านะครับท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสาม ของก้ามปูฟาร์ม
ท้องเจ็ดเดือน
เอาสายสติงเล่สิบทับศูนย์ครับพี่น้องซีวายหนึ่งสามสาม
ท้องเจ็ดเดือน
นะครับ นี่ ผสมวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เอาประกันทองเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดมือผสมนะครับผมตอนนี้ก็ทายถ้ำกันอยู่อ่านะครับวันที่แปดครับพี่น้อง อ่าเดือนพฤศจิกานะครับผม เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าเพื่อนครับ
ห้าสิบเก้าครับพี่น้องเอานะครับมักตัวใดทักทายได้ครับพี่น้อง
คู่นี้ คู่ตัวละห้าหมื่นเก้าเลือกเอาเลย ตัวแรกครับตัวโตสอง
ตัวนี้ก็ห้าหมื่นเก้านะครับประกันอ่าส่วนสูงที่หนึ่งร้อย
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าประกันทองที่ อ่าจักเดือนครับผม
เจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือน
เอานะครับตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องแม่นี่นะครับใส่ใหญ่ๆเลยนะครับใครสนใจ
บ่มีครับ
อ่าราคาซ้ำกันแม่แรกห้าสิบเก้าแม่นี่ห้าสิบเก้าพี่น้องเบิ้งห้าหมื่นเก้ากับงัวความใหญ่นะครับเฟรม หนาลึกพี่น้องเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นนี่ครับ
อืม
แข้งขากินยาดีขึ้นกันครับพี่น้องนี่
อืม
นะครับผมออกมากะ
เตือนยาเลย
นี่ครับ โอ้นะครับเล่มยาดีพี่น้องเอามาเอาไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องไผมักงัวทองเอาไปเลี้ยงอ่าทาอีกสองเดือนสามเดือนพี่น้องก็ได้ผลผลิตแล้วครับพี่น้องแม่นี่ เอาสวยๆเลยงัวทอง สองโตครับพี่น้องเฟรมใหญ่ร้อยห้าสิบ
แม่น
อ่าสามอ่าตัวนี้ห้าสิบห้าบวกเนาะ
แม่นครับ
นะครับสนใจก็ทักทายมาได้ที่คุณต้าฟาร์มโทรมาพูดคุยต่อรองได้ครับพี่น้องสดสวยทั้งคู นะครับหัวหล่นทั้งคูเลยยกคูนี่ราคาพิเศษเลยเนาะ
ราคาพิเศษครับยกคู
เอายกคูจะลดราคาให้พิเศษเลยผู้ใดโทรมาอ่าอยากจะได้งัวทองครับเอานะครับตัวแรกกับทองกับเจ้าทองแดงตัวสองทองกับเจ้าอ่า
ท้องเจ็ดเดือน
ซี วาย หนึ่งสามสาม พี่น้องเบิ้งแม่นี่แม่ถ่ายไงเด้อครับพี่น้อง เบิ้งนะครับ
เง่าใหญ่
นี่ครับ เง่าถ่ายไงครับพี่น้องเบิ้ง เลี่ยมโตดี
เชื่องจับได้บายได้
นี่ครับ
กินยากินยูดีครับ เล่มยาดี
เอานะครับผมมีอีกทองหนึ่งไหมครับผม
มีครับมีมี
เอานะครับมี เอฟ สอง ทองอีกตัวหนึ่งเนาะ
แม่นครับ เอฟสอง
เอา
ครับแม่ลูกอีกสองโคม
เอามี เอฟ สอง ทองหัวหล่นด้วยกันเนาะ
แม่นครับ
เอาเดี๋ยวไปเบิ้งครับพี่น้องแล้วก็ตบท้ายด้วยแม่ลูกราคาแบบพิเศษเลยพี่น้องราคาก็
อ่า
สิว่าถือปันไล่แจกเลยก็ว่าได้คู่แม่ลูกนะครับคู่สุดท้ายเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาครับผมมาเบิ้งอ่านะครับอ่าตัวท้องตัวที่สามเนาะ
เอฟ สอง อ่า
เป็นสาวท้องแรกนะครับท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องแรก ท้องได้ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนครับพี่น้องนะครับท้องห้าเดือน
ครับ เอฟ สอง
อ่า เอฟ สอง พร้อมใบเพดิกรีเนาะ
ใช่ครับมีใบเพชร
เอฟสอง พร้อมใบเพดิกรีนะครับผม
อ่า
เอานะครับตัวนี้
ผสมกับท็อปกัน
อ่าเจ้าท็อปกัน
ได้ห้าเดือน
อ่าท้องเจ้าท็อปกันได้ห้าเดือนเอกสารใบหลอดครบตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ
อ่าประกันทองครับพี่น้องนะครับผมลูกผสมบรามัน เอฟ สอง นะครับตัวนี้ เอฟ สองดู
ครับ ดูดูใบดูมันใบก็ได้มีใบความ
นี่ครับ นี่ครับเอฟ
ใบก็มี
สอง โลโก้ เอช เอส พัดครับพี่น้องนะครับ เอช เอส พัดนี่ครับพี่น้อง เฟรมใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้
หู้ครับตัวนี้
เปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับผม
โอ้ทองสามตัวห้าหมื่นเก้าหมด
เอาสามท้องราคาเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้ได้ เอฟ สอง นะครับผมท้องกับเจ้าท็อปกัน ประกันท้องให้นะครับห้าหมื่นเก้า
ครับ
ประกันส่วนสูงที่
ร้อยสี่ห้าบวกร้อยสี่เจ็ดบวก
อ่าร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเลยครับพี่น้องอันนี้ประกันส่วนสูงกันให้นะครับพัวหางเง่าลามลึกดีนะครับโครงสร้างหนานะครับที่สำคัญเม็ดสีเพิ่นพี่น้องนะครับแดงเข้มเลยนะครับได้
ครับ
เอฟ สอง
ครับ
นี่ครับพร้อมเพดิกรีด้วยครับพี่น้องพร้อมใบเพดิกรีให้
หลังแตกหนางามหนางามหนาหวาน
เรียบร้อยนะครับผมโอ้หนาเบิดเลยพี่น้องเบิ้ง
หูครับตัวนี้
นี่ครับ
จับหนอกสวยหนอกตั้งหลังตรง
เอา สามแม่ท้องครับพี่น้องสนใจอยากจะได้ตัวใดพูดคุยต่อรองกับเพิ่นเอาครับพี่น้องสนใจ
งามตัวนี้ ยก หู
อยากจะได้พูดคุยต่อรองกับเพิ่นเอานะครับ นี่ครับตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับเอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งอีกตัวหนึ่ง
บ่มีครับบ่มีครับ แม่ลูก
นะครับเป็นแม่ลูกเนาะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ มาดูคู่แม่ลูกนะครับผมอันนี้ลูกสาวด้วยครับพี่น้อง ลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเนี่ยจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ได้หกเดือน
หกเดือนนะครับผมหกเดือนบ้าพี่น้องเบิ้ง
ครับ
เบิ้งงัวหกเดือนมาดีครับพี่น้องมาดีนะครับหกเดือน นี่นะครับผมเบิ้งครับถึงเชื่องเลย นี่ครับ โครงสร้างดีพูนครับพี่น้องแม่เพิ่นนะครับแม่สูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบบวก
ห้าสิบห้านะครับผมว่าหาร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้องเป็นลูกแรกของลูกสองครับนี่
ห้าสิบ ลูกแรกครับ
เอาเป็นลูกแรกนะครับพี่น้องนะครับเป็นคู่แม่ลูกนะครับ
ครับอยากตื่นกล้อง อยากตื่นกล้องครับมัน
เอาอย่าตื่นกล้องอย่าตื่นกล้องนะครับ แม่ทับอีกไปครับผม
แม่ผสมไปแล้วครับ
พี่น้องแต่ลูกกับคุ้มเวลาเบิ้งเนี่ย โครงสร้างลูกคนไหม พูดแล้วนะครับผมเอาสนใจอ่านะครับจูงแม่ท่านมาหาลูกเจ้าน้อยนะครับ นี่ครับผม
แม่ลูก
เบิ่งครับ
แม่ผสมเคฟสามหนึ่งไปรอบหนึ่ง
อ่าแม่พันรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แม่นครับคุณนะ
อ่าใส่เค เอฟ สามหนึ่ง
ใหญ่เง่าครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
แม่ก็เลย
นี่ครับ
ยอด
โอ้สวยๆครับ ลูกก็โค้งสร้างมาดี
สีแดงเข้ม
เอาเปิดร้านมาได้ครับคู่นี้บัดนี้หาพี่น้องเขาสนใจอยากจะได้ไปเลี้ยง
ลดราคาเอาห้าสิบเจ็ด
หาหมื่นเจ็ดมีลูกยางน้ำก้นแล้วครับพี่น้อง อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเบิ้งเลี่ยมตัวดี
ลดราคา
นี่ครับห้าหมื่นเจ็ดพัน
อ่า
อ่าซื้อสองเอาไปลุ้นตัวที่สามนะครับผ่านรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับนี่ครับใครสนใจทักทายมาได้ห้าหมื่นเจ็ดพันเบอร์โทรมาขึ้นให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
บริการส่งถึงที่ได้งัวสองตัวตัวที่สามเอาไปลุ้นเอานะครับลูกสาวนี่คือหัวโลนเห็ดเขาให้เรียบร้อย สวยๆเลยเบิ้งเม็ดสี เก็บเนียนกริบเลยครับพี่น้องเอาสนใจทักทายมาได้นะครับผมสำหรับ คุณต้าฟาร์มนะครับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสนใจอยากจะได้ของดีๆงามๆแบบนี้ไปเลี้ยงก็ทักทายคุณตามาได้ครับพี่น้อง นะครับต่อไปอีกหนึ่งคู่แม่ลูกเนาะ
นี่แม่ลูกครับบามัน
อีกหนึ่งคู่แม่ลูกอันนี้ก็แม่ลูกตัวเมีย แม่สูงประมาณร้อย
ร้อยสี่ห้า
สี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
สี่สิบ แม่นครับ
ลูกแรกคือลูกสองครับนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับลูกสาวมันเป็นลูกพ่อได้ครับนี่
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับพอสามเดือนไหมครับผม
บ่ทันถึงครับ
อ่ายังพันถึงสามเดือนครับพี่น้องเบิ้ง ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับบ้านเด็ดเขาด้วยครับพี่น้องบ้านเด็ดเขาถึงเชื่องเลย
สองเดือนกว่า เดือนกว่า
นี่ นี่ครับผม ถึงเชื่องเลยลูกแรกนะครับ อ่าบ้านเด็ดตีเอฟนะครับผมบ้านเด็ดตีเอฟเบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี้ สำหรับผู้งบประมาณบ่หลายนะครับเอาคู่นี้ก็ได้ครับพี่น้อง นะครับฟังราคานะครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ลดราคา
นะครับ แม่หัวโล้น สีแดงเข้มเม็ดสีดีนะครับให้ลูก สวยครับลูกสาว เค เอฟ อ่าเอ่อลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเลี่ยมตัวแม่มาดีนะครับ แม่สูงประมาณร้อย สี่สิบห้าเนาะ
สี่ห้าแม่นครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้ากับลูกสาวนะครับลูกสาวประเทศเขาด้วยครับพี่น้อง นะครับในอีกประมาณเดือนหนึ่งยังเทศเขาได้แล้วพี่น้องนะครับเบิ่งลูกสาวเพิ่น
งาม
มาดีใบหลอดครบเนาะ
แม่นครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าห้าหมื่นกับอีก
เจ็ดห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันต่อรองได้เนาะโทรหาคุณตาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดห้าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าหกหกอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า หนึ่งแปดศูนย์เก้าห้าหกศูนย์ครับคุณต้าฟาร์ม
ครับผม ครับผมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเด้อครับพี่น้องปักหมุดมานะครับอ่าคอกฟาร์มเพิ่นก็อยู่ติดถนนซีเลียนเข้ามาเพียงร้อยเมตรก็ฮอดคอกฮอดฟาร์มเพิ่นแล้วสนใจแม่ทองนะครับมื้อนี้มีสามทอง
ครับ ครับ
หัวโลนครับราคาซ้ำกันเบิดเลยนะครับผมมักแม่ลูกมื้อนี้มีสองคู่นะครับผมมักคู่ใหญ่ก็ห้าหมื่นเจ็ดเนาะ
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
อ่า ห้าหมื่นเจ็ดคู่นี้ก็ห้าหมื่นห้า
ครับงามครับ
อ่าราคาต่อรองได้ทุกโต
แม่ลูกนะเป็นตาซื้อครับ
นะครับ เอาแม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องมีสองคู่ให้เลือก
แม่ลูกแม่
มักคู่นี่หรือมักคู่ใหญ่เมื่อกี้ก็เลือกเอานะครับบริการส่งถึงที่แบบ วี ไอ พี แน่นอนนะครับเอกสารการรับประกันต่างๆนะครับครบนะครับสำหรับนี้ที่คุณตาฟาร์มก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับเกี่ยวเขาอ่านักแล้วนะขายเขามันมันก็มาเอางวดไปเลี้ยงใส่นาแรงครับพี่น้อง
ครับ
นะครับช่วงเฮามียังเฮ็ดเฮากับลูกเต้าเพิ่นเดี๋ยวใหญ่ไปหนา
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้งวดก็กำลังขยับราคาเนาะคุณตาเนาะ
แม่นครับกำลังแพงครับราคามาเลย
อ่ากำลังแพงนะครับเดี๋ยวนี้ขัดเก็บได้ก็เก็บนะครับ
คนหาซื้องัวมันหายาก
อ่าคันบวกขึ้นไป ห้าพัน ถึงหมื่นนึงก็ถือว่าบวกขึ้นไปหลายเลยเนาะ
ครับ
นะครับผมช่วงนี้ก็ราคากำลังขยับกับอ่ากำลังกระเตื้องขึ้นนะครับผู้อยากเก็บก็ฝากเก็บครับพี่น้องอย่าไปซื้อย่ามันแพงนะครับซื้อย่ามันจับต้องได้นี่ละพี่น้องนะครับแม่ใหญ่ๆหาหมื่นเจ็ดหาหมื่นเก้านี่เอาไปเลี้ยงครับหัวโล้นลูกเต้าออกมากับเป็นกำไรเอาพี่นี่จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณตาหลายนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณตาฟาร์มครับ